ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนยืน
จะมายิ้มให้แม่ทำไม
ผู้สำเร็จการศึกษากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้านายกตัญญูโกตคุ ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
จะยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และยึดมั่นในสถาบันชาติ
และยึดมั่นในสถาบันชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีคุณธรรม
ข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีคุณธรรม
จริยธรรม
จริยธรรม
ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ
ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ดีงาม
สิ่งที่ดีงาม
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะแสวงหาความรู้
ข้าพเจ้าจะแสวงหาความรู้
ด้วยความขยันหมั่นเพียร
ด้วยความขยันหมั่นเพียร
และประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
มีจิตอาสา
มีจิตอาสา
ร่วมบำเพ็ญตนที่เป็นประโยชน์